Couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made.
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยฉันอยู่ในโลก minecraft เลยเนี่ยทำไมตัวฉันมันเหลี่ยมขนาดนี้ ตัวอย่างเหลี่ยมเลยนี่ ตัวเหลี่ยมมากและเสียงอะไรมัน เสียงอะไรวะ ซอมบี้หรือ ได้ฉันอยู่คนเดียวเลยนะตายละเว้ยอุ้ยตายแดงๆนั่นตัวอ่ะ เดี๋ยวต้องตกแต่งไงเนี่ยให้สวยงาม โอเคเฮ้ยเมื่อกี้อะไรแบบวะ เมื่อกี้อะไรแบบ ไม้ไม่พอวะไม่ไม้ไม่พอที่จะตกแต่งได้รอเช้าก่อน นี่ไงฟ้าสางแล้ว ไม่มีตัวซอมบี้อยู่ในน้ำแน่เลยวะ หรือเปล่าวะ น่าจะไม่เห็น <laughs> ลาก่อนซอมบี้เอ้ยเอาหายไปไหนวะ เรียบร้อยสีมองเห็น โอเคได้เวลา ลุยอุ้ยเหี้ย creeper อาจจะทำอะไรเราเปล่า ไปทำมา บ้านเกือบแห้งแล้วล่ะ เฮ้ยเดี๋ยว แน่เซอร์ creeper อีกแล้วไปแก้ส้นตีนได้ไหมเนี่ย มาซอมบี้เรามา fight กันเลยดีกว่า สงครามโลกไปเนี่ย ปลา มานี่เนี่ยมาทำอาหาร มานี่ เฮ้ยไม่ตัวนี้ถึกจังวะ มานี่เลย ขี่จะตาย เราคงจะปรับแต่งบ้านให้มันดูแข็งแกร่งขึ้น
ครับผมโอเคครับ ไอ้งานไฟผมส่งสเกลไปพ่อเบิ่งออกวะ
เอามาเยอะๆเอามาเยอะๆเอามันเยอะๆ เอา ได้แค่เนี้ย
อ๋อครับ
yes มา
อ๋อครับครับครับ
ได้เวลาตกแต่ง โอเคเอาแค่นี้พอแล้วกันส่วนพื้น ช่างแม่ง
ช่างแม่ง
ก็ครับผมครับอะไรวะไอ้ที่มัน อันนี้ อ้าว What the fuck โอเคลองเดี๋ยวลองดิ อาจจะ โอ้ยคิด ดินนี่ติดตัวไปหมดแล้วมั้ง โอเคให้มันดูเป็นธรรมชาติหน่อย เอ้า what the fuck ไม่ได้ติดแล้ววะ นี่ โอ้โห ทำไมที่ว่างมันเยอะจังวะ โอเค เออค่อยขึ้นเร็วๆหน่อย ปั๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยวนะเอาละ มันตัวแล้ว โอเค24อัน แบบโอเค อันนี้มา นะครับว่าไอ้ ติดหนึ่งที ฝักสั่งวะ เอาขึ้นติด เนี่ยนี่แกงดิ แกงวะ โอเค ทำไมเนี่ย โอเค เดี๋ยวมาทำไมนี่เมื่อทำแจกกันโอเคดีนะ โอเค เคลียร์ ให้มันโล่งๆหน่อย โอเค เฮ้ยเอาจะมืดแล้วเหรอ งามงามงามรีบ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 โอเค โอเค What the ตามันเท่ากันอะ ใครดูโอเคหน่อย เยี่ยม มันต้องเป็นชื่อที่ ยังไงดีว่ามันจะเป็นชื่อที่แบบสุดยอดมาก นี่สุดยอด โอเว่นเป็นยังไง สุดยอดจริงๆในฐานนี้หาง่ายนะ มันยังไม่หมดอีกเหรอ ปั๊บ ปั๊บโอเค ปั๊บ โอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้มืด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 โอ้มืดมาก โอเค มันมีเหล็กไหมเนี่ย หมดแล้ว คิดไปคิดมาอันนี้เป็นการขุดแบบ advance เอาพอแค่นี้ก่อน อันนี้แค่เริ่มต้น ของการเล่น Minecraft ของผม เดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ถ้าคนเป็นคนที่กดแล้ว ขอให้คนนั้นมีแฟนที่น่ารัก
どうかご安心くださいまし。